5 วิธีทำแล้วชีวิตมีความสุขมากขึ้นในการดำเนินชีวิต 1. ไม่ยุ่งกับชีวิตคนอื่น ก็คืออย่างนี้ก็อธิบายให้เราฟังว่า การไม่ยุ่งกับชีวิตคนอื่นก็คือว่าไม่มัวแต่ไปจ้องไปจับผิดคนโน้นว่าไม่ดีคนนี้ว่าไม่ดีคนโน้นทำอย่างโน้นอย่างนี้แล้วแต่มากมายก็ชีวิตใครชีวิตของคนนั้นแหละ 2. ไม่ขัดความสุขคนอื่นความสุขของคนเราก็มีแตกต่างกันบางท่านบางคนก็สุขในการร้องเพลงบางคนก็สุขในการใช้ชีวิตไปเที่ยวไปเจอสิ่งใหม่ๆอะไรต่างๆมากมายสุขจากการได้กินของอร่อยสุขจากการได้ไปเที่ยวได้ไปพักผ่อนอะไรต่างๆก็แล้วแต่แตกต่างกันไปประการที่3ไม่คิดแทนคนอื่นคือถ้าหากว่าเรามัวแต่คิดว่าจะให้ชีวิตของคนโน้นเป็นไปอย่างโน้นเป็นไปอย่างนี้ เป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการเป็นไปตามสิ่งที่เราอยากให้เขาเป็นแบบนู้นแบบนี้นี่คือการคิดแทนคนอื่นว่าเขาจะต้องเป็นอย่างโน้นทำอย่างโน้นอย่างนี้ให้ถูกใจเราจริงๆแล้วชีวิตก็เป็นของคนนั้นประการที่4ไม่อิจฉาคนอื่นก็ฝากถึงหลายคนเนาะก็แบบว่าอิจฉาคนที่เขาประสบความสำเร็จหรือเขา รวยกว่าตนเองมีบ้านมีรถจริงๆเราก็ไม่ได้ไปเห็นว่ากว่าที่เขาจะมีได้กว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จได้เขาผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมามากมายนะจะเจออุปสรรคปัญหาก็แตกต่างกันไปประการที่5นะไม่ดูถูกคนอื่นนะบางคนบางท่านก็คิดว่า ดูถูกคนโน้นคนนี้ต่างๆมากมายเช่นดูถูกว่าเขาทำอย่างโน้นไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้หรือชีวิตจะไปทำอะไรกินอย่างนี้ผมก็เคยโดนดูถูกเหมือนกันนี่ก็คือ5วิธีทำแล้วมีความสุขง่ายๆก็ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับเราท่านทั้งหลายวันนี้ธรรมสวัสดี